สวัสดีค่ะ วันนี้มีชุดให้นมเข้าใหม่นะคะ ผ้านิ่มใส่สบายสุดๆ แล้วก็ทรงสวยเก็บรูปร่างได้ดีด้วยค่ะ คุณแม่ไม่ต้องเสียเวลารีดเลยค่ะ ส่วนตัว detail ชุดนะคะ ตัวนี้เป็นเดรสค่ะ แล้วก็เป็นคอปกนะคะ มีกระดุมบนนะคะ สามารถถอดได้จริง ส่วนตรงซิปนะคะ สามารถรูดได้นะคะ ช่องกว้างมาก คุณแม่ให้นมสะดวกเลยค่ะ มีทั้งขวาทั้งซ้ายเลย ส่วนตรงนี้นะคะจะมีกระเป๋าหนึ่งข้างนะคะ ที่สามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ จะมีเชือกตรงนี้นะคะ ให้เข้ากับรูปร่างเลยค่ะ ตัวนี้นะคะรอบอกนะคะ สามสิบสองถึงสี่สิบ นะคะ สามารถใส่ได้เลย เอวนะคะ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก สามารถใส่ได้นะคะ ไซส์สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ อันนี้ใส่ใส่ไซส์ M ความยาวนะคะจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วค่ะ ตัวที่ใส่ใส่อยู่นะคะ จะเป็นงานลายกราฟิกสีชมพูค่ะ ตัวต่อมานะคะ กราฟิกสีน้ำเงินค่ะ สีโอรสค่ะ สีเทาค่ะ สีชมพูค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายสีกรมค่ะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจวันนี้นะคะ ซื้อสองชุดราคาพิเศษเลย สามารถสอบถามแอดมินทางข้อความได้เลยค่ะ